ส่วนข่าวนี้สดๆกันเลยนะคะ สดๆร้อนๆค่ะหลังจากที่ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์มากว่าสัปดาห์แล้วกรณีคลิปนะคะ คุณอ้อมพิยดากับสามีไปมีปากเสียงกับเด็กวัย5ขวบกับแม่ของเด็กที่โรงหนังนะคะ ล่าสุดค่ะน้องอ้อมก็ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านไนน์เอนเตอร์เทนเราค่ะ
คู่สามีภรรยาอ้อมพิยดาและอาสราตกเป็นข่าวเช้ามาข้ามอาทิตย์ กรณีทะเลาะกับแม่ลูกคู่หนึ่งที่โรงหนังเมเจอร์เอกมัยและมีคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงหนังหลุดออกมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ล่าสุดอ้อมพิยดาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไนน์เอนเตอร์เทนโดยยอมรับว่ามีเหตุกระทบกระทั่งเกิดขึ้นจริง และขณะนี้ทราบว่าคู่กรณีได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตนและสามีแล้วค่ะ
มันไม่ได้โกรธน้องไม่ได้โกรธเด็กไม่ได้โกรธน้องเลยเพราะว่าเข้าใจว่า nature ของเด็กเนี่ยเขาเป็นยังไงจะเด็กซนบ้างเด็กไม่ซนเด็กเรียบร้อยก็เข้าใจเพราะอ้อมก็เป็นคน มีหลานก็รักหลานรักเด็กยิ่งพี่อาร์ตนี่ยิ่งรักเด็กมากกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับน้องเลยไม่เกี่ยวกับเด็กเลยคือเรื่องเนี่ยโอเคมันก็อาจจะดูเริ่มมาจากน้องคือน้องเขาก็อาจจะซนไปตามภาษาเด็กก็คือมาเตะโดนพี่อาร์ตซึ่งอยู่ดีๆคนยืนอยู่เฉยๆเนี่ยโดนอะไรมากระแทกก็ตกใจเป็นธรรมดา ก็เฮ้ยอะไรอ่ะก็พี่อาร์ตเขาก็พูดอย่างเงี้ยไปเสร็จแล้วคือคุณแม่เด็กก็คงไม่เห็น ว่าเป็นยังไงพอหันมาปุ๊บก็ใส่เลยเพราะน้องเนี่ยเขาน่ารักมากคือน้องเนี่ยเขาทำผิดแล้วคือไปเตะโดนผู้ใหญ่ปุ๊บเขาก็ขอโทษทันทีแล้วก็คงรู้ว่าตัวเองทำผิดนะคะก็เลยวิ่งไปหลบหลังคุณแม่แต่คุณแม่เนี่ยก็หันมาแล้วก็ หันมาก็ดูลูก ก็เด็กเขาขอโทษแล้วจะเอาอะไรอีกคงได้ยินเสียงที่พี่อาร์ตเขาตกใจ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอ้อมก็อย่างที่เห็นในภาพอะเนาะอ้อมก็มัวแต่ไปดูนู่นดูนี่พอหันมาปุ๊บเขาเห็นว่าเป็นอ้อมเขาก็เลยใส่ต่อ โดยที่บอกว่า นี่เป็นดารานี่ฉันดูละครของคุณอยู่นะพี่อาร์ตเขาก็คงงงว่าแบบอ้าวแล้วมันทำไมมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าอ้อมจะเป็นดาราหรืออะไรมันไม่เกี่ยวอะไรเลยแล้วก็มีปากเสียงกันไปอย่างที่เห็นไม่มีคำหยาบคายหลุดออกจากปาก อ้อมและพี่อาร์ตเลย แต่คุณแม่เขา ก็พูดจาอะไรบางอย่างออกมาซึ่งไม่น่าฟังเลยเหมือนกันด้วยนะคะก็แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคืออ้อมก็พยายามจะจบเรื่องก็อย่างที่เห็นในภาพกับพี่อาร์ตด้วยก็เหมือนจะบอกเขาว่านี่ขอให้เข้าใจด้วยมันไม่ได้ว่าอะไรไม่มีอะไรเกี่ยวกับน้องเขาแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับอ้อม อ้อมกับพี่อาร์ตก็ ไม่ได้อะไรไม่ได้จะไปว่าอะไรเขาก็มีคนบอกว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย จะฟ้องไหมพอฟังเรื่องจริงที่พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟ้องไหมจะอะไรไหมอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าจะฟ้องทำไมฟ้องแล้วได้อะไรแต่ก็ บางคนก็ถามนะคะว่าทำอย่างนี้มันเหมือนกับอยากจะให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ว่าซึ่งคนรอบข้างทั้งหมดที่รู้จักอ้อมและพี่อาร์ตก็ทราบดีอยู่แล้วว่า เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น แต่อย่างข่าวบางอันที่ พาดหัวค่อนข้างรุนแรงอันนั้นก็เข้าใจนะคะเพราะว่าก็เป็นข่าวเนาะบางทีถ้าเกิดว่าอยากจะให้คนมาดูแบบสนใจข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องพาดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าดูในเนื้อข่าวหรือว่าถ้าเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วในคลิปต่างๆที่เห็น ก็คงจะทราบ
ก็ก่อนที่จะวางหูโทรศัพท์กันไปนะคะน้องอ้อมก็บอกว่า เครียดเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะแต่ว่าพอคนใกล้ตัวเข้าใจก็รู้สึกดีขึ้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบกับงานพรีเซนเตอร์ใดๆค่ะและที่สำคัญก็จะรีบเคลียร์กับคู่กรณีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ